อันนี้ก็คือหัวข้อที่จะ present นะฮะ meeting
เส้นทางธีสิส EP ที่2นะครับก็หลังจากที่คราวที่แล้วได้การบ้านจากอาจารย์มานะครับ ก็เราก็เริ่มทำตัว Literature Review นะครับกับตัว Design UI ที่อาจารย์ทิ้งเป็นการบ้านไว้นะครับ วันนี้เราจะนำเสนออะไรกับอาจารย์บ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูนะ
อันนี้คือหัวข้อที่จะพูดคุยนะครับ การออกแบบและพัฒนาฐานข้อมูล ระบบจัดเก็บข้อมูลภาพถ่ายโรคผิวหนังเพื่อการวินิจฉัยโรคนะครับ โอเค อันนี้เราจะนำเสนออยู่ 2 ส่วนครับ อันนี้ก็จะเป็นเป้าหมายในเฟสแรกของเรานะครับ ที่เราจะทำในปีนี้เลยนะ แล้วก็วันนี้ที่อาจารย์บอกกันเป็นการบ้านมานะครับ ว่าให้ดูเรื่องของ การดู literature review นะครับ ก็คือพวกบทความอ้างอิงต่างๆนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการดีไซน์ การออกแบบระบบที่เนี่ยผมก็เตรียมบทความมาแล้วนะครับ โดยที่ใน 2 week ที่ผ่านมาเนี่ยผมหาแต่ในบทความในไทยนะครับ อันนี้ผมก็ทำไอคอนเตือนตัวเองไว้ ผมหาในไทยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยว week ถัดไปเนี่ยผมจะหาจาก ตัวที่มันจะเป็นอินเตอร์หน่อยเป็น global หน่อยนะครับนะครับของห้องสมุดมหาลัยนะครับ เนี่ยสัปดาห์ถัดไปเดี๋ยวจะหาในแหล่งข้อมูล ตามนี้แล้วนะครับผมไปดูเรื่องของเอกสารพรบข้อมูลส่วนบุคคลมานะฮะแล้วก็ อันนี้คือ literature review นะครับก็คือบทความที่ผมได้ไปอ่านมานะครับ วิจัยที่ผมได้ไปอ่านมาจาก 7 เรื่องครับผมเลือกมา 3 เรื่องที่จะโฟกัสในแต่ละอันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาผลของการวิจัย ใบส่งถ่ายภาพนะครับ หรือว่าจะเป็น วิจัยเชิง พรรณนานะครับ ว่าจะเป็นว่าปัญหาที่เกิดจากการพัฒนาระบบสารสนเทศในเกี่ยวกับเรื่องของภาพถ่ายเนี่ยยังไงนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นอีกอันนึงน่าสนใจครับเก่าหน่อยแต่ว่าน่าสนใจก็เป็นการพัฒนาระบบจัดเก็บภาพทางการแพทย์สำหรับโรงพยาบาลขนาดเล็กนะฮะ เป็นปี 2009 นะฮะแต่ว่าเนื้อหาข้างในนี่โอเคมากเลยตรงกับที่เราต้องการเลย การออกแบบที่ได้consult เพิ่มเติมมาจาก เพื่อนๆนะครับ ที่รู้จักกัน ทางจุฬาแล้วก็โรงพยาบาลรัฐนะฮะ ว่าเขาใช้อะไรกันบ้างนะครับ แล้วก็ข้อเสนอแนะอื่นๆเนี่ยผมเสนอว่าจะลงหน่วย6หน่วยกิตนะครับเราเลือกอาจารย์ที่ปรึกษาเนี่ยตกลงว่าใส่ชื่อ 2 คนไหมอาจารย์ปิ๊กกับอาจารย์ก๊อตนะครับ แล้วก็เทอมจบเทอมแรกเนี่ยจะมีสอบข้อเค้าโครงนะครับขอข้อแนะนำหน่อยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะไปให้อาจารย์ หลังจากนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวจะให้อาจารย์เขาพิจารณากัน ว่าควรที่จะเดินไปทางไหนต่อนะครับ ครับ ก็เดี๋ยวต้องคงจะต้องรออาจารย์ไปนะครับ แล้วระหว่างนี้เดี๋ยวผมพามาดูว่าผมเตรียมอะไร ครับ มุมกว้างแล้วกันครับ ก็อันนี้เป็นไฟนะครับ เพราะว่าตัวกล้องตัวนี้มัน รูรับแสงมันก็กว้างนะ แต่ว่ามัน config ไม่ได้อะ นะมัน config ให้มันให้มันสว่างไม่ได้นะครับ ในตัวมันเองนะฮะ มันเร่งแสงแบบมันเร่งปกติเลยนะครับ แล้วก็มันทำเนี่ย background สีขาวเนี่ยมันทำให้กล้องเนี่ย detect ว่าเอ้ยมันสว่างเกินไปมันก็เลยลดแสงมาทำให้หน้าผมมืดนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็ต้องใช้แสงไฟนี่แหละ เสริมขึ้นมานะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ในการประชุมครั้งสำคัญเนี่ยเราก็ต้องใช้หูฟังที่มันค่อนข้างชัวร์นะฮะ เก็บเสียงครบถ้วนนะฮะโอเคอาจารย์ก็ส่ง โน้ตมาให้ส่งนัดหมายมาให้แล้ว แล้วก็สร้างกลุ่มแล้วนะครับ ชื่อกลุ่ม ผู้ช่วยวิจัยธรรมศาสตร์นะครับ ครับและนี่ก็คือสภาพหลังจากนำเสนอนะครับ ที่ต้องเขียน Post-it เยอะๆอย่างเงี้ยเนี่ย เพราะว่าเปิดสไลด์ตัวเองไปด้วยนะครับ แชร์หน้าจอตัวเองไปด้วยก็เลย จดโน้ตไม่ได้ เพราะว่าบางอย่างโน้ตบางอย่างมันตลกๆนะครับ
ก็ไม่ได้มีอะไรที่เกินความคาดหมายนักนะฮะก็เหมือนตบๆให้เข้ารูเข้ารอยมากกว่านะครับ ก็ดีนะครับที่ได้พูดคุยกัน อาจารย์ให้เน้นเรื่อง Database นะครับ แล้วก็ Dataset ว่า วิจัยที่เราพูดถึงเนี่ยที่เราเอาจากมา Literature Review เนี่ยเอามาทบทวนวรรณกรรมเนี่ยเขาใช้ Database ใช้ Dataset อะไรนะครับ จากที่ไหนอะไรอย่างนี้นะฮะ แล้วก็อาจารย์ก๊อตก็บอกว่านะครับอาจารย์ก๊อตเนี่ยก็ นำเสนอตัวสไลด์สไลด์หนึ่งมาให้นะครับ Mediman นะครับ Mediman คือเขาเป็นวิจัยที่เกี่ยวกับการ จัดเก็บฐานจัดเก็บข้อมูลคนไข้เนี่ยฮะว่าจะเป็นข้อมูลคนไข้ก้อนหนึ่งเป็นข้อมูลคนไข้ก้อนหนึ่งแล้วก็ข้อมูลรูปก้อนหนึ่งนะครับ ซึ่งเขาจะเน้น Database Schema มากนะครับ แล้วก็เขาก็จะมาดูว่า เน้นเรื่องที่ว่า evaluation เนี่ยเป็นยังไงนะครับ ระบบรองรับเท่าไหร่ประสิทธิภาพเป็นยังไงนะฮะ แล้วก็ ให้มาปรับใจของเรา เพราะว่าอาจารย์หาดู paper ของลักษณะนี้นะครับ ในปีที่ล่าสุดเนี่ยที่ต่ำกว่า 10 ปีเนี่ย อาจารย์บอกไม่มีนะฮะ เรื่องเกี่ยวกับการจัดเก็บ แล้วก็ เหตุใดที่ใน 20 ปีใน 10 กว่าปีที่ผ่านมามันไม่มี paper ลักษณะนี้เลย อาจารย์ก็ให้ไปดูว่าหรือมันเป็น commercial product ไปแล้วนะครับ ก็พิสูจน์ด้วยการทบทวนวรรณกรรมนี่แหละนะฮะ และการบ้านนะฮะ การบ้านใน session ต่อไปใน meeting ครั้งต่อไปเนี่ยครั้งที่ 3 เนี่ย ก็จะเป็น โฟกัสเรื่องการจัดเก็บเรื่องการต่อยอดของตัวโปรเจกต์ของที่อาจารย์ก๊อตนำเสนอนะครับ โดยที่เราเสริมในเรื่องปัจจุบันนะ เราเสริมเรื่องปัจจุบันก็คือเรื่องของ Data Privacy นะครับ แล้วก็เสริมเรื่องของ Security เข้าไปนะครับ เราเสริมความใหม่ๆของมันเข้าไปนะครับ ว่าปัจจุบันเนี่ยมันเป็นยังไงนะฮะ UX UI ไม่ต้องมาสนใจนะครับ ให้มันจะเป็น part คนอื่นที่ทำนะฮะ แล้วก็ paper ที่อ่านมาเนี่ยอาจารย์ก๊อตให้สกัดความเชื่อมโยงในแต่ละ paper ด้วย อันนี้ก็น่าสนใจครับว่าพอเราอ่าน paper ต่างชาติแล้วเนี่ยมันมักที่จะมี อะไรลึกๆนะครับ แล้วก็การทดลองหลาย ๆ แบบเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ มีเห็นถึงความเชื่อมโยงในแต่ละ paper ก็ได้ ถึงแม้จะทำกับคนละคนก็เถอะนะครับ ช่วงท้ายก็คุยกัน relax relax หน่อยนะครับ ไม่มีอะไรมาก ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีครับ แต่ว่า โอ้ พอบอกว่า 6 หน่วยกิตมันอ่านได้ไม่เต็มเนี่ย มันก็ยากหน่อยนะ มันก็ยากเหมือนกัน มันก็ยากเหมือนกันก็ ไม่เป็นไร เราสู้เต็มที่นะครับ โอเคครับผมไว้เดี๋ยวเจอเทปหน้านะกันนะฮะ meeting ครั้งที่ 3การจัดเก็บนะครับ เราโฟกัสเรื่องของการจัดเก็บจริงๆจังๆเลยเนี่ย แล้วก็เราไปอ่าน paper ของ International เนี่ย แล้วผลลัพธ์ที่เราได้ ในแต่ละ paper มา ความเชื่อมโยง โอ้ย work อีกแล้วหาวเยอะ ความเชื่อมโยงในแต่ละ paper เนี่ย มันมีความเชื่อมโยงอะไรบ้างครับผมเดี๋ยวก็ลองดูใน EP หน้าครับ อีก 2 อาทิตย์นะครับผม โอเค